เปิดประวัติที่มาของเจ้ามือ Thing เป็นมือของใครกันแน่ ในซีรีส์ Wednesday ซีซั่นสองนะคะ ก็มีการเปิดเผยเนื้อหาที่มาของเจ้ามือ Thing ให้เราได้รู้กันค่ะ ซึ่งในซีรีส์นี้นะคะ เจ้า Thing เนี่ยเขาก็อยากจะรู้ที่มาที่ไปของตนเองค่ะ ว่าตัวเองนั้นเป็นมือของใครมาจากจุดกำเนิดมาจากใครกันแน่นะคะ และในตระกูลอดัมเนี่ยก็ไม่เคยมีใครเคยบอกที่มาที่ไปของ Thing ให้เขาได้รู้เลยค่ะจนมาเฉลยในตอนสุดท้ายนะคะ ว่า Thing นั้นที่แท้แล้วมาจากมือของชายที่ชื่อว่าไอแซคค่ะ ซึ่งไอแซคเนี่ยเขาก็เป็นอดีตเพื่อนสนิทของโกเมสอดัมพ่อของ wendsday นั่นเอง ไอแซคเนี่ยเขาเป็นนักประดิษฐ์ที่แสนจะฉลาดเฉลียวแบบ genius มากๆนะคะ ซึ่งในอดีตเนี่ยเขาก็ได้ทำการทดลองนะคะ ประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์หนึ่งขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะเอาสิ่งประดิษฐ์นี้มาช่วยรักษาพี่สาวของเขาที่เป็นไฮนะคะ ให้หายกลายเป็นคนปกติค่ะ และในการทดลองนี้นะคะ ไอแซคก็ได้หลอกให้โกเมสมาด้วยค่ะ เพราะว่าเขานะคะต้องการจะใช้พลังไฟฟ้าของโกเมสเนี่ยทำให้สิ่งประดิษฐ์ของเขามันมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ และในขณะที่ไอแซคกำลังจะทดลองอยู่นั้นนะคะ มอร์ติเชียอดัมแม่ของ wendsday ก็เข้ามาช่วยได้สำเร็จค่ะ ซึ่งการช่วยของเธอนะคะก็คือการที่ตัดมือข้างขวาของไอแซคลงค่ะทำให้มือข้างนั้นนะคะขาดกระเด็นเลยค่ะ และจากปฏิกิริยาการระเบิดของสิ่งประดิษฐ์นะคะ ก็ได้ทำให้มือข้างขวาของเขามีชีวิตขึ้นมาได้ค่ะ นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ Thing มาอยู่ในครอบครัวอดัมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ